กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยครับวันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกม Plants versus. Zombies ภาค สาม กันนะครับ มันมีใน Play Store ประเทศอื่นนะครับ ตอนนี้มันเป็นเบต้าเวอร์ชันใหม่ครับ โอเค อย่างแรกคือให้ไปโหลดแอปนี้ครับ ให้ไปโหลดแอปนี้ครับ ให้ไปโหลดแอปนี้ก่อนนะครับ แอปนี้ครับ ให้โหลดแอปนี้ก่อน ต่อไปให้เข้า YouTube ครับ ต่อไปให้เข้า YouTube แล้วก็กดเข้าตรงนี้ครับ แป๊บนะโฆษณา
แต่ว่าตีแรง
พอกดเข้า YouTube แล้วครับ พอกดเข้า YouTube แล้วครับ พอกดเข้า YouTube แล้วครับ ตอนนี้ต่อไปก็กดตรงบน ต่อไปก็กดตรงชื่อคลิปครับ จะกดเข้าแบบนี้ ต่อไปก็กดตรงนี้ครับ กดตรงเพิ่ม โอเค ต่อไปก็ เขาทิ้งโหลด เขาทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ครับ ต่อไปก็ดาวน์โหลดเกม Plants versus. Zombies ภาค สามมาครับ ตรงไหนวะ อันนี้เองครับ โหลด Plants versus. Zombies โหลดมาครับ โหลดกดโหลด ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะดาวน์โหลดกดตรงดาวน์โหลดครับ แล้วผมก็จะเรียกอันนี้เพราะอันเก่าเพราะเบอร์เพราะอีเมลเก่าผมผมมันเกิดปัญหาครับ ท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมเห็นอีเมลผมอย่าอย่าโทรมาหาผมนะครับ ผมเกลียดคนที่โทรมา โอเค กดแบบนี้แล้วก็รอโหลดสักแป๊บผมจะตัดไปตอนที่โหลดเสร็จเลยกันครับ โอเคใกล้เสร็จแล้วโหลดใกล้เสร็จแล้ว พอมันโหลดเสร็จมันก็จะขึ้นให้ติดตั้งครับ แป๊บนึง โอเคโหลดเสร็จแล้วมันขึ้นให้ติดตั้งครับ โอเคกดติดตั้งไปครับ กดติดตั้งไป แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมันก็จะขึ้น โอเคอย่างแรกคือ พอกดติดตั้งเสร็จแล้วก็กดเปิดครับ โอเค กดเปิดแล้วครับ ท่านผู้ชมครับคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย